สวัสดีครับวันนี้เราจะมาฟังคำทำนายโลกอนาคตใน หนึ่งร้อย ปีข้างหน้าจาก เอ ไอ จะเป็นอย่างไรไปฟังกันครับ
เรียนท่านผู้ฟังที่เคารพ วันนี้เราจะมาพูดถึงภาพอนาคตของโลกในอีก หนึ่งร้อย ปีข้างหน้า ซึ่งจะเป็นโลกที่เต็มไปด้วยความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี การเปลี่ยนแปลงทางสภาพภูมิอากาศ และการปรับตัวของมนุษยชาติ ที่ต้องเผชิญกับความท้าทายใหม่ๆ เริ่มที่เทคโนโลยีและการแพทย์ ในด้านเทคโนโลยี ปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ จะเข้ามามีบทบาทสำคัญในชีวิตประจำวันของเราในอีก หนึ่งร้อย ปีข้างหน้า เราจะเห็น เอ ไอ ที่มีความสามารถเทียบเท่า หรือแม้กระทั่งเหนือกว่ามนุษย์ในหลายด้าน เอ ไอ จะสามารถวินิจฉัยโรคได้อย่างแม่นยำ โดยใช้ข้อมูลจากฐานข้อมูลขนาดใหญ่ และการเรียนรู้เชิงลึก Deep Learning ซึ่งจะช่วยลดความผิดพลาดในการวินิจฉัยโรคและการรักษา นอกจากนี้ เอ ไอ ยังจะมีบทบาทในการสร้างยาชนิดใหม่ ที่สามารถรักษาโรคที่ปัจจุบันยังไม่สามารถรักษาได้ เช่น มะเร็งขั้นสูง หรือโรคทางพันธุกรรม ต่อมาการขนส่งและการเดินทาง การขนส่งจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างมาก ด้วยเทคโนโลยีรถยนต์ไร้คนขับ ที่จะเป็นมาตรฐานในอีก หนึ่งร้อย ปีข้างหน้า การเดินทางด้วยรถยนต์จะปลอดภัยและมีประสิทธิภาพมากขึ้น การเดินทางระหว่างเมืองหรือประเทศจะรวดเร็วขึ้น ด้วยเทคโนโลยีใหม่ๆ เช่น Hyperloop ที่สามารถเดินทางด้วยความเร็วสูงถึง หนึ่งพัน กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทำให้การเดินทางจากกรุงเทพไปเชียงใหม่ ใช้เวลาเพียงไม่กี่นาทีเท่านั้น ต่อไปการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อม สภาพภูมิอากาศที่เปลี่ยนแปลง จะมีผลกระทบต่อโลกในทุกด้าน อุณหภูมิที่สูงขึ้นจะทำให้ธารน้ำแข็งละลาย และระดับน้ำทะเลเพิ่มขึ้น เมืองชายฝั่งหลายแห่งจะต้องเผชิญกับน้ำท่วม และการกัดเซาะของชายฝั่ง แต่มนุษยชาติจะพยายามหาวิธีรับมือกับปัญหานี้ ด้วยการพัฒนาวัสดุที่สามารถดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์จากบรรยากาศ หรือการสร้างเมืองสีเขียวที่ใช้พลังงานทดแทนและมีระบบนิเวศที่ยั่งยืน การศึกษาและการทำงาน การศึกษาในอีก หนึ่งร้อย ปีข้างหน้าจะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง การเรียนการสอนจะไม่จำกัดอยู่แค่ในห้องเรียน แต่จะขยายไปยังโลกเสมือนจริง ที่นักเรียนสามารถเรียนรู้ผ่านการสัมผัส และประสบการณ์ตรง ระบบการเรียนการสอนจะเป็นแบบเฉพาะบุคคลที่ใช้ เอ ไอ ในการปรับเนื้อหา และวิธีการสอนให้เหมาะสมกับผู้เรียนแต่ละคน การทำงานจะเปลี่ยนไปด้วยการใช้ระบบอัตโนมัติ และหุ่นยนต์ที่สามารถทำงานแทนมนุษย์ได้ในหลายด้าน งานที่มนุษย์ต้องทำจะเปลี่ยนไปเน้นที่การสร้างสรรค์และการแก้ปัญหา อุตสาหกรรมหลายประเภทจะหันมาใช้หุ่นยนต์ในการผลิตและการบริการ ในขณะที่มนุษย์จะเน้นที่การพัฒนาและการวิจัย ต่อมาการเดินทางท่องอวกาศ ในอีก หนึ่งร้อย ปีข้างหน้า การเดินทางท่องอวกาศจะกลายเป็นเรื่องปกติ ที่ทุกคนสามารถเข้าถึงได้ มนุษย์จะตั้งอาณานิคมบนดวงจันทร์และดาวอังคาร มีการพัฒนาสถานีอวกาศที่สามารถพักอาศัยได้เป็นระยะเวลานาน การสำรวจอวกาศจะไม่ใช่แค่การค้นหาความรู้ใหม่ แต่ยังเป็นการค้นหาทรัพยากรและการตั้งถิ่นฐานใหม่ เพื่อรองรับการขยายตัวของมนุษยชาติ สังคมและวัฒนธรรม ในอีก หนึ่งร้อย ปีข้างหน้า สังคมและวัฒนธรรมจะเปลี่ยนไปตามการพัฒนาเทคโนโลยี และการเปลี่ยนแปลงทางสภาพภูมิอากาศ การสื่อสารจะเป็นแบบเรียลไทม์ที่ไม่จำกัดระยะทาง ผู้คนจะสามารถเชื่อมต่อและสื่อสารกันได้ทั่วโลกทันที ภาษาและวัฒนธรรมจะมีการผสมผสานกันมากขึ้น ทำให้เกิดวัฒนธรรมใหม่ที่เป็นสากล การผลิตอาหาร การผลิตอาหารในอนาคตจะต้องตอบสนองต่อประชากรที่เพิ่มขึ้น และทรัพยากรธรรมชาติที่ลดลง เทคโนโลยีการเกษตรจะมีบทบาทสำคัญ ในการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิต ไม่ว่าจะเป็นการใช้หุ่นยนต์ในการเพาะปลูก การใช้ เอ ไอ ในการวิเคราะห์และคาดการณ์สภาพอากาศ การใช้โดรนในการดูแลและจัดการแปลงเพาะปลูก หรือการใช้เทคโนโลยีพันธุวิศวกรรม ในการพัฒนาพันธุ์พืชและสัตว์ที่มีคุณสมบัติที่ดีขึ้น การเกษตรในเมืองจะเป็นอีกหนึ่งวิธีที่สำคัญในการผลิตอาหารในอนาคต มีการใช้เทคโนโลยีปลูกพืชในแนวตั้ง ที่ใช้พื้นที่น้อยแต่สามารถผลิตอาหารได้มากขึ้น และการใช้ระบบไฮโดรโปนิกและแอโรโปนิก ในการเพาะปลูกพืชโดยไม่ต้องใช้ดิน ทำให้สามารถปลูกพืชได้ในพื้นที่จำกัด เช่นบนดาดฟ้าอาคารหรือในอาคารสูง อาหารจากแหล่งใหม่ ในอนาคตเราจะเห็นการพัฒนาอาหารจากแหล่งใหม่ๆ ที่ไม่ใช่แค่การเพาะปลูกพืช หรือการเลี้ยงสัตว์แบบดั้งเดิม หนึ่งในนั้นคือการพัฒนาอาหารจากเซลล์สัตว์ หรือที่เรียกว่าเนื้อสัตว์สังเคราะห์ ซึ่งเป็นการเพาะเลี้ยงเซลล์เนื้อสัตว์ในห้องแลบ ทำให้ได้เนื้อสัตว์ที่ไม่มีการฆ่าสัตว์ และมีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมน้อยกว่าการเลี้ยงสัตว์แบบดั้งเดิม
จบไปแล้วสำหรับคำทำนายโลกอนาคตใน หนึ่งร้อย ปีข้างหน้า เพื่อนๆมีความเห็นอย่างไรกันบ้างครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ